โอเค เราจะมาต่อกันที่ข้อเก้าค่ะ ข้อเก้า สาม y กำลังสองบวก สอง x ลบ สิบเก้า เท่ากับศูนย์ให้นี้เป็นสมการที่หนึ่ง สอง y กำลังสองลบ เจ็ด x บวก สี่ ให้นี้เป็นสมการที่สอง ขอโทษค่ะ บวก สี่ เท่ากับศูนย์ให้เป็นสมการที่สอง พี่เลือกขอเลือกกำจัดตัวแปรนี้นะ ตัวแปร y กำลังสองเนาะ อ่า โดยการคอรนอของสามและสองคือหก งั้นเอา สมการที่หนึ่งคูณด้วยสองตลอดทั้งสมการ สองคูณ สาม y กำลังสองบวก สอง x ลบ สิบเก้า เท่ากับสองคูณศูนย์ สองคูณ สาม y กำลังสองได้ หก y กำลังสอง สองคูณสี่ สอง x ได้ สี่ x สองคูณลบสิบเก้าได้ลบสามสิบแปดเท่ากับศูนย์ ให้อันนี้เป็นสมการที่สาม ต่อมาเอาสมการที่สองมาคูณกับสาม ก็เป็นสามคูณกับ สอง y กำลังสองลบ เจ็ด x บวก สี่ เท่ากับสามคูณศูนย์ โอเค สามคูณ สอง y กำลังสองก็เป็น เก้า y กำลังสอง ขอโทษค่ะ หก y กำลังสองลบ สามคูณ เจ็ด x เป็น ยี่สิบเอ็ด x บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์ให้เป็นสมการที่สี่ โอเคเนาะ ต่อมาพี่จะเอาสมการที่สามมาลบกับสมการที่สี่ ก็จะได้เป็น หก y กำลังสองบวก สี่ x ลบ สามสิบแปด ลบกับ หก y กำลังสองลบ ยี่สิบเอ็ด x บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์ โอเค เท่ากับศูนย์ อ่า ถอดออกมาจากวงเล็บเป็น หก y กำลังสองบวก สี่ x ลบ สามสิบแปด ลบ หก y กำลังสองบวก ยี่สิบเอ็ด x ลบ สิบสอง เท่ากับศูนย์ หก y กำลังสองตัดกัน เหลือเป็น สี่บวกยี่สิบเอ็ด ได้ ยี่สิบห้า x ลบ ลบสามสิบแปด ลบสิบสอง ได้ ลบห้าสิบ เท่ากับศูนย์ ยี่สิบห้า x ก็เลยเท่ากับห้าสิบเนาะ ย้ายห้าสิบไปบวกฝั่งขวา x เท่ากับสอง โอเค ได้ค่า x และค่าหนึ่ง มีค่าเดียว แทน ค่า x เท่ากับสอง ลงในสมการที่หนึ่งแล้วกันเนาะ สาม y กำลังสองบวก สอง x ลบสิบเก้า เท่ากับศูนย์ สาม y กำลังสองบวกสองคูณกับ x คือสองลบสิบเก้าเท่ากับศูนย์ สาม y กำลังสองบวกสองคูณสองได้สี่ลบสิบเก้าเท่ากับศูนย์ สาม y กำลังสองสี่ลบสิบเก้าได้ลบสิบห้าเท่ากับศูนย์ ทันเนาะ สาม y กำลังสองเท่ากับย้ายสิบห้าไปบวกฝั่งขวาจดตามด้วยเป็นสิบห้า y กำลังสองหารสามทั้งสองข้างฝั่งนี้เหลือห้าก็เลยเท่ากับห้า y ก็เลยเป็น บวกลบรูทห้า โอเค เพราะงั้นตอนนี้เราได้สองคำตอบละ คือ สองรูทห้า กับสองลบรูทห้า มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของโจทย์ทุกข้อที่เราต้องทำคือขั้นตรวจคำตอบ ขั้นตรวจ คำตอบ อ่า ในการตรวจคำตอบดึงสมการทั้งสองขึ้นมาเลย สาม y กำลังสองบวก สอง x ลบสิบเก้าเท่ากับศูนย์ แล้วก็ สอง y กำลังสองลบ เจ็ด x บวกสี่เท่ากับศูนย์คำตอบของเราคืออะไรนะ คือสอง รูทห้าแล้วก็สอง ลบรูทห้า สังเกตนิดนึง รูทห้ากับลบรูทห้าพจน์ y พจน์ y มันเป็นกำลังสองเพราะฉะนั้นไม่ว่าค่าจะเป็นบวกหรือลบคำตอบจะเหมือนเดิมเพราะงั้นถ้าตัวบนถูกตัวล่างก็ถูกด้วย ถ้าตัวล่าง ผิดตัวบนก็ผิดด้วยจะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราขอพี่ขอใช้ตัวบนตัวเดียวแล้วกันในการตรวจเนาะ ตัวบนชื่อตัวที่หนึ่งใช้ในตัวที่หนึ่งในการตรวจ สาม y กำลังสอง สาม y คือรูทห้ากำลังสองทันเนาะ บวก สอง x x คือสองลบสิบเก้าเท่ากับศูนย์ รูทห้ากำลังสองได้ห้า ห้าคูณสามได้สิบห้าบวก สองคูณสอง สี่ แล้วก็ลบสิบเก้า เท่ากับศูนย์ สิบห้าบวกสี่ลบสิบเก้า สิบห้าบวกสี่ได้สิบเก้า สิบเก้าลบสิบเก้าก็ได้ศูนย์ ศูนย์เท่ากับศูนย์จริงไหมจริงเป็นสมการจริง โอเคงั้นมาดูสมการที่สองบ้าง สอง y กำลังสอง สองคูณรูทห้าทั้งหมดกำลังสอง ลบเจ็ด x x คือสอง บวกสี่เท่ากับศูนย์ ห้า ห้ารูทห้ากำลังสองได้ห้า ห้าคูณสองเป็นสิบ ทันเนาะ ลบกับ เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ บวกสี่ เท่ากับศูนย์หรือเปล่า สิบลบสิบสี่เป็น ลบสี่ลบสี่บวกสี่เป็นศูนย์ ศูนย์เท่ากับศูนย์ก็จริง เพราะฉะนั้นตอบเลย ตอบ ระบบสมการนี้มีคำตอบคือ สองรูทห้า และ สอง ลบรูทห้าอย่าลืมนะต้องตอบเป็นคู่อันดับนะ โอเคจบข้อนี้ค่ะ
ขอพักเดี๋ยวนึงเนาะ